สวัสดีครับผมนิรุตจาก บี เอ็ม Short News มาเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าเราเห็นยังไงเมื่อฟังสองท่านนี้
ตนเองไปแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลแทนที่จะรักษาตัวไม่มาไลฟ์สด ไม่มาพูดคุยกับใคร แต่กลับมาไลฟ์สด ทราบว่าเมื่อได้พักผ่อนอาการดีขึ้นมาสักหน่อย กินข้าวปลาอาหารแล้ว ก็มาไลฟ์สดแล้วก็ด่าได้ตามปกติ หลังจากที่ด่าแล้วเสร็จแล้วนะ ก็เกิดอาการ คลื่นไส้ ปวดเสียนเวียนเกล้าอาเจียนออกมาอย่างหนัก ผลกรรมให้ทันตาแท้ๆก็ยังไม่รู้ตัว เขาก็เพียงแค่พูดล้อเล่นหรือแซวไปเท่านั้น กลายเป็นว่า บักเบียร์คนเกลียวลากมันก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ด่าว่าเขาเป็นชุดเลย ด่าเขายับนะไม่มีชิ้นดีเลยไปถึง โคตรเหง้าสักการะตระกูลของเขาเสียด้วยซ้ำอันนี้มันจะได้ชื่อว่าเป็นคนเกลียวลากหรือเปล่า เป็นคนกักขระหยาบคายหรือเปล่า มันชัดอยู่แล้วนะ ดังนั้นที่ตั้งชื่อว่า เบียร์คนเกลียวลากหรือคนกักขระ เกลียวลากผ่านสันดานหยาบเนี่ยไม่ผิดหรอก
ลองมาฟังมุมมองของอาจารย์เบียร์บ้างครับ
ท่านนะว่าอาจารย์ก่อนตั้งแต่ครั้งแรกอาจารย์ไม่เคยรู้จักท่านเลยคือตั้งแต่ตอนที่อาจารย์ดังใหม่ๆตอนนั้นเลยเนี่ยคือท่านเริ่มออกมาพูดถึงอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ไม่เคยรู้จักท่านเลยแล้วแต่หลังพอเวลาท่านพูดไปพูดไปพูดไปก็เวลาท่านพูดอาจารย์ก็ต้องตอบโต้กลับไปว่าอะที่มาที่ไปเป็นยังไงก็เกิดการแบบ
อ่า
discuss กันดีเบตกันอะพอเวลาดีเบตกันเสร็จปุ๊บโต้กันไปโต้กันมาจู่ๆก็เหมือนมีพระอาจารย์สมทบเนี่ยบอกอาจารย์ว่าเมตตาท่านเถอะดูท่านจะนอนไม่หลับแล้วดูท่านจะหน้าแบบเริ่มน่าสงสารแล้วอะไรเงี้ยว่าอย่าให้ท่านแบบกังวลเลยท่านเดี๋ยวเดี๋ยวท่านภาวนาไม่ได้จะบอกว่าเออแล้วก็เมตตาท่านอ่ะอยากจะเข้าไปขอขมาท่านพอที่เราโต้กันไปโต้กันมาแต่ปรากฏท่านนั้นตั้งเงื่อนไข
ครับ
ถ้าจะมาขอขมาฉันเธอต้องไปยวุพุทธเธอต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเจ็ดวันเจ็ดคืนก่อนเธอถึงจะเข้ามาหาฉันได้
อุ้ยตายแล้ว
นี่ก็ตั้งเงื่อนไขอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนนะยกพระพุทธแล้วก็เดินจงกรม
ยุวพุทธ
เออยุวพุทธ
อ่าที่
เป็น
อ๋อ
ยุวพุทธ
สมาคมเป็น
ฟัง
เป็น
สมาคม
ผมก็ฟังเอฟยกพระพุทธ
สมาคม <laughs> ให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปที่ยุวพุทธไปเพื่อจะไปฝึกเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมไปอยู่ในสายตาเขาปฏิบัติสักเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วค่อยเข้ามาเจอฉันถ้าเธอไม่ไปปฏิบัติตรงเนี้ยเธอไม่มีวันได้เจอฉันหรอกจะไม่ให้เธอเข้ามาขอเข้ามาแล้วก็บอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ไปทำแบบเนี้ยกรรมอ่ะมันจะไม่ได้ยกออกหรอกมันก็จะติดกรรมแบบเนี้ยต่อไปซึ่งอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าท่านเงื่อนไขเยอะมากนะก็ไม่ต้องได้รับคำขอเข้ามา
อ่า อ่า อืม
และอาจารย์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอเข้ามาด้วยตัวเองท่านจะให้ไม่ให้เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับอาจารย์เพราะอาจารย์ขอเข้ามาที่ตัวเองจบเรียบร้อยแล้ว
อ่า โอเค
ท่านก็เลยไม่ให้อภัยอยู่จนถึงทุกวันเนี้
อุ้ยตาย
ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ท่านเนี่ยโกรธเคืองอาจารย์ว่าเนี่ยที่อาจารย์เข้าโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็นจากกรณีนี้คือติดกรรมท่านอยู่
อ๋อติดกรรมท่านอยู่
เป็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์กันนะครับ สวัสดีครับ